เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะทุกคน
ว่ายน้ำมัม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 
ว่ายน้ำที่ไหนคะทุกคน
มัมมัมบ้านนาอ้อม
ที่บ้านไอรี
อ่าน้าอ้อมก็คือ แม่ของไอรีนนั่นเองไปทุกคนเราเดินทางไป
ไอริสด้วยแต่ว่าไอริสยังไม่มา
ไอริสอยู่กับย่านะคะ วันนี้
ย่าหนึ่งวันสองวันห้าวัน
เล่นที่บ้านไอรีนนะคะ เล่นฟรีนะแต่ว่าถ้าหมู่บ้านเฌอเบ็ทกับออมเล็ตนะ
ไอริน ไอริน
เสียตังค์นะคะร้อยยี่สิบบาท เพราะฉะนั้นเราต้องมาใช้บริการของฟรีกันนะคะทุกคน รอก่อนค่ะ รอก่อน เราไม่มี มันมีไอ้นี่ไหมอ่ะ ไม่จมใช่ไหม ไม่มีกระดานไหม เออ มีกระดานฟรีไหม เธอเอาไปเลย เธอไม่ร้อนเหรอ เออ ออมเล็ตหยุดค่ะ หยุด ออมเล็ตคะ แม่อูจะได้ตีพี่ออมเล็ตแล้วดีไหมไอริน
ไอริสอย่าเพิ่งไปนะ ไป
แม่อูจะตีพี่ออมเล็ตนะ โอเคไหมคะ
มาไอว่าเอา ไอบอกว่าอยากเห็นเขาร้องไห้
อยากเห็นพี่ออมเล็ตร้องไห้ใครอยากเห็นพี่ออมเล็ตร้องไห้ยกมือ
ไปดีนะ
ไอรินอยากเห็นพี่ออมเล็ตร้องไห้ไหม ไม่อยาก ต้องไม่อยากนะ ต้องไม่อยากนะ รู้ไหม มาแล้วทุกคนข้าม รอนะ รอรอ เนี่ยไอรีนอ่ะ แม่อูบอกว่าเขาหยุดเขาก็หยุด ไม่เหมือนออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเลย
เราหนูหยุด
ไม่ได้ค่ะ
จะบ้าเหรอ
<laughs> ได้ยินไหมที่น้องพูดอ่ะ แรงอ่ะ แรงมาก ตั้งขาอะไรเนี่ย ขาหมูหรือเปล่า ว่ายน้ำเป็นเหรอ มีออมเล็ตคนเดียวที่ว่ายน้ำเป็นตอนนี้นะ เอาไว้บนโต๊ะเร็วลูก ไว้บนโต๊ะค่ะ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยค่ะ ไปล้างตัวด้วยนะลูก โอ้ดูไอรินเขาวางออมเล็ตออมเล็ต ออมเล็ตลองเดินกลับมานะ อันนี้ของไอรีน อันนี้ของออมเล็ต อันนี้ของเฌอเบ็ท ลูกจะรีบไปไหนอะ
รองเท้าเล็กมากเลย
เขาอายุเท่าไหร่ เธออายุเท่าไหร่
หมายถึงลูกของรองเท้า
เละเทะไปหมด อันนี้ลึกหรือเปล่าออมเล็ต
ลึก
ไม่ได้ลงไม่ได้นะ ไอรินกับเฌอเบ็ทลงไม่ได้นะ
หนูลงได้
ไม่ได้
หนูลองลง
ไม่ได้ค่ะ เฌอเบ็ท
ส่งไป
ไม่เอา มันลึก
มาม่าหนูลองลงก่อน
ไม่ได้พี่ออมเล็ตลงไปก่อน
มาให้หนูลองลงก่อน
ไอรินมารอก่อนลูก รอหม่าม้าก่อนค่ะ
โอ้ให้หนูลองดูก่อน
เฌอเบ็ทดื้อมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่เอาก็มาดู
อ่ะให้ออมเล็ตลงก่อน อ่ะแค่ไหน แค่ไหนออมเล็ตเหรอ
ถ้าไอรินไอรินไม่ถึง
ไอริน ไอรินลงไม่ได้นะลูกนะ รอหม่าม้าก่อนลูก มาแล้วหม่าม้ามาแล้ว เฌอเบ็ททำท่าลอยน้ำให้น้าอ้อมดูหน่อยเร็ว เฌอเบ็ท ทำตัวลอยน้ำให้น้าอ้อมดูหน่อยได้ไหม สบายเลยนะออมเล็ตให้มาว่ายน้ำ หมวกไม่มี ตกลงไปข้างล่างไง แว่นเฌอเบ็ทนะคะตกไปข้างล่างนะคะ ลงไปเร็วลงไป ออมเล็ตไม่ทำให้น้องนะ ให้เฌอเบ็ทลงไปเอาเอง
ลึกไหม
หรือเหรอ
มันจับบนดวงตาไม่ได้ ไม่ไม่
อ่ะ ไม่เอาไม่หยิบไม่หยิบ ไม่หยิบ ออมเล็ตไม่ต้องหยิบ เออใช้นี้ดีกว่าเฌอเบ็ทเนี่ยลูก เฌอเบ็ทนี่ไงเนี่ยข้างหลังข้างหลังน้าอ้อมอ่ะ
ด้วยอีกแล้ว
อันไง
ไม่ไม่ไม่เลย
เฌอเบ็ท ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
หยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อย หยิบให้หน่อยขอร้อง
ตรงนี้อยู่อะไรตรงนี้
ไปพี่ออมเล็ตรอข้างล่างแล้ว อืม โอ้ยออมเล็ตท่าอะไรของลูก
ลืมใส่แว่นตา
เอา โอ้โห เออ มามาให้ตกใจหมดเลยทุกออม
ยืนได้เหรอแม่อุ๊ยืนถึงอ่ะแม่อุ๊
เอาดีๆ
ถึงหรอจะถึงได้ไงเมตรยี่สิบ
เฌอเบ็ทสูงร้อยยี่สิบหก ได้ เฌอเบ็ทสูงร้อยยี่สิบหกแล้ว
ถึงแม่อู้ถึง ถึงแม่อู้ผมพูดจริงถึง
มาโน่น เออ
ใครอยากใครอยาก
ไปขอไอรีนมาขอยืม ไปเอาตรงนู้นไปลูกมา
หนูไม่เอา
โอ้โหไม่เอานั้นก็อยู่แค่ตรงนี้แหละลูก เอาเร็วๆ ตกใจหมดเลยแต่ละคน เอ้ยยืนได้ ยืนได้เฉยเลย เอาที่นั่นไอรีนให้นะหนูจับไว้ก่อนจับกระดานสีเขียวไว้ก่อนลูก เออ
หนูยืนได้เหรอ
ไหนหนูน้องลอยตัวให้นะอ้อมดูก่อนเร็วเอาวางบนนี้ดิ ลอยตัวได้ไหมลอยตัวเหมือนที่พอเอ็มทำไมอ่ะ
ไม่ลอย
ลอยให้แบบแต่อ้อมดูหน่อย
ไม่เอา
ไหนมันลอยยังไง
มันลอยยังไง
หนูไม่อยากลอยหนูไม่อยากลอยดาว
หนูไม่อยากลอย อะไรอ่ะไม่เก่งเลยอ่ะ เออ โอ๊ยออมเล็ตมาดูน้องนี้ แล้วหนูว่ายเป็นเหรอลูก เอาดีๆ ว่ายเป็นเฮ้ยว่ายเป็น เฮ้ยตกใจ
ไม่เป็น
เฮ้ยตกใจอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ
หนูยืนถึง
เหรอ
เอาใหม่ดิลูก
พี่แม่หนูยืนถึงหนู
โอ้ยเก่งเมื่อกี้ห้าพิ้วด้วยนะ
ลองแบบไม่เอา
เออ
เอาใหม่ดิพี่เชอพี่เชอใหม่ดิพี่เชอว่า
ตกใจอ่ะ ออมเล็ตอยู่ข้างๆน้องก่อนนะลูก
พี่เชอว่าเป็น
ไม่เป็นไรมา ไม่ตายหรอก
อุ้ยแต่หมากลัว
ด้วยลิ้น
โอ้ ออมเล็ตไปดูน้องเร็ว
พลังวัน
มา นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยว่ายเป็น
เจอตีลังกาดิตาม
ทำได้
พี่เชอตีลังกา
ขาอย่างกับปลา
เราจำเฉลยตีลังกาได้ไหมไม่เอา
นางเงือกหรือเปล่านี่มันนางเงือกนะเนี่ย
ตีลังกาอยู่ไหนไม่เอา
นางเงือกดูชุดก่อนดูชุดก่อนค่ะ
ให้ไว้ตีลังกา
ชุดก่อนไอรินเห็นไหม
นี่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 
อ่า
ธรรมดาแต่ละคน
เออเอาออมเล็ตไปไกลๆหน่อยแล้วก็ไว้กลับมาเอาท่าเอาท่าอะไรดีโอ้โหนึกว่าคางคก คางคกกระโดด โอ้อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ขาลีบไปหมดเลยเก่งมากออมเล็ตเก่งมาก อ้วนอ้วน อ้วนไม่กลัวเหรอ อุ้ยทำไมเอาเฌอเบ็ทเก่งจังเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ว่ายน้ำได้เฉยเลยออมเล็ตเป็นไงไม่เล่นค่ะออมเล็ตไม่เก็บหินมา ไม่เอานะคะลูก โอ้โหนั้นไปไกลเลย ดีไหม ที่บ้านไม่มีนะก็ต้องมาอาศัยเขาแบบนี้แหละค่ะ เออ ออมเล็ตอย่าไปโดนน้องนะ ออมเล็ตอย่าไปจับน้องนะลูก จับน้องดูน้องก่อนออมเล็ตดูน้องก่อนออมเล็ต
ต้องฝึกให้น้องได้
มานี่ อุ้ยแม่ก็กลัวนะทุกคนดูอันนี้ไปให้ลูกก่อน เอาลูกเอาไปให้ลูกก่อน เฮ้ยออมเล็ตไปดูน้องดี ออมเล็ต ออมเล็ตเขาก็ห่วงน้องนะทุกคนดู เฮ้ยเฮ้ย นู่นนู่นไงอย่ากดพี่ออมเล็ตนะลูกโอ้ยก่อนน้องอ่ะ โอ้ย น่ารักอ่ะหาดูยากนะทุกคน ออมเล็ตรักน้องหาดูยากมากนะ เก่งมากลูก ไอ้ดีลิน
นี่ก็ตีไม่หยุด
ให้น้องจับก่อนเร็ว
ไม่เคยไม่ทำ
ไอรีนมีเพื่อนแล้ว
แต่ แต่แต่แต่ไม่ทำไม่ดี
ไอรีนมีเพื่อนแล้วอ่ะ โอ้ยเก่งจังเลยคนเนี้ย
โอ้นักเรียนว่ายน้ำ
โอ้ไม่ต้องใช้ตัวช่วยนี่
มือหนึ่งของราชินีได้แก่เด็กหญิง
นี่ เชอริน โอ้เป็นไงล่ะเออ
โอ้โห ว่ายน้ำมาจากหนึ่ง
ไม่ต้องไม่มีตัวช่วยด้วย เป็นไงล่ะ
นี่เป็น
เก่งที่สุดแล้ว
นี่เป็นไงเอาดำน้ำไปด้วยแล้วครับก้มไปเลย
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาถ่ายให้ดูนี่หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไอรีน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย